โอ้ยโอ้น่าเจียวน่าเจียวโอ้สวยสวยจริงว่ะเราเลี้ยง นี่ มาเที่ยวมาเที่ยวฟาเลี้ยงโอ้ยน้ำปลาอะไรมา
เนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย
มาเชมันหน้าหาตาสิ เอ้ยเดี๋ยวจัง
ใช่ไหมปลาใช่ไหม
ตาสวยจังเลย
โอ้ยนี่โอ้ยปลาอะไรปลาอะไรก็เรียกปลาอะไรนะ
ตาสวยจัง
โอ้ย โอ้ยสวยมาก็เรียกปลาอะไรมา
แล้วเขามีบอกเขามีเขียนบอกมันอยู่ในอควาเรียมนะคะ ผู้ใหญ่เดี๋ยวได้
โอ้ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวังอควาเรียม
ที่ ยิบมาโชว์หนึ่งกันมองเลย
สวยจริง โอ้ยมาเตรียมไม่ผิดหวัง
เดี๋ยวมันตายตกใจ
เล็กในซาใต้ตีนนครนี่ปลาจนกันหลายนะ
โอ้เด็กเราคอย
โอ้ ย
วะ
โอ้ย สวยมาก นี่ไม่ได้บรรยายนะ ใกล้ปลาไปเลย
อันนี้นี่ปลานี่เป็นปลาคาเวียร์บอ นี่ปลานี่คือไข่ปลาคาเวียร์นี่
ฮะ
เนี่ย
ปลาอะไรนะ
ปลานี่คือปลาไข่ปลาคาเวียร์ปลาสเตอร์เจียน
ปลาจารากมั้ยก็เรียกปลาจารากมั้ย
ปลาสเตอร์เจียนเนี่ยที่มันเป็นเรากินไข่ปลาคาเวียร์เนี่ย
อ๋อสเตอร์เจียน อ๋อ ยัดไปทางนู้นเลย อ๋อนี่ที่ไปไอ้นั่นก็ทำไข่ใช่ไหม ความสวยนะ
โดดน้ำมันจุ๋มจุ๋มมวยอะไรมันว่ายน้ำแข่งกัน อันนี้มันว่ายน้ำแข่งกันเห็นยัง อย่าไปเกาะที่กรงมันนะเดี๋ยวมันตกใจโอ้โหโอ้โหโอ้โหมันอุ้ยมันรัวเล่ด้วย มันดูน้องฮาเล่ เอ้ยอะไรเก่งๆกับมือ ต้องเห็นกับยัง กระตาลูกนี่เป็นอุ้ยมันนะ
โอ้ยนี่เต่านะเต่า
โอ้นี่ตะปาบน้ำ
โอ้ย
แม่ยาเลี้ยงเสียเฉยเลยตาภาพน้ำ
โอ้เอา
มันคือเต่า
เฉยจัง
เต่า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 มันมีสีขาวเคยเห็นยัง อ๋อเป็นอาหารด้วยแล้วก็เป็นตุ๊กตา
เดี๋ยวคนนี้ไม่คุยนะพี่ดาวนะ
ซ้ายกันนี่บนเลยเดี๋ยวไม่กลัวเลย
เออแต่ขึ้นไปว่าแต่ว่าแต่ไปได้มันไม่ได้
อุ้ยเพนกวินบอกเพนกวินเพนกวิน
ลงไปให้ในน้ำไหมนะ
ฉลามตัวเล็ก
ให้อาหารฉลาม200ไปได้มา นี่เราเจอเป็นฟินแล้วเป็นฟิน เอาไปดูเป็นฟินเอามายานเอาไปดูเป็นฟินเป็นฟิน เป็นฟินเป็นฟินเป็นฟินเออนกเป็นฟินนกเป็นฟินเออ โอ้ยเป็นฟินเป็นฟินไหนเป็นฟินไหนเป็นฟินไหนเป็นฟิน
หนึ่งสอง
ใครที่เป็นฟิน
ฮัลโหล ไม่ทันเอากล้องเลย เพราะว่า
เจอดูนี่ฉลามนี่ฉลามฉลามนี่ฉลามไปนี่เลยมันฉลามไปนี่เลย
นี่ไม่ใหญ่ไปฉลาม
ฉลามมาอะไรเปลี่ยนไปนี่เลยโอ้หน่วยหน่วย มาเจมาดูดิมาเจมาถ่ายรูปตรงนี้เลย
Oh, this one's cool. Look at this one. Whoa, its tail's
โอ้ยตัวใหญ่นี่นะตายตรงทะเลไปนี่เลยนะตายตรงเลมาตาจันนี่ก่อนลูกตายตรงทะเลมาตาจันมา ไปตัวใหญ่นี่ปลายังอยู่ใต้ตรงทะเลเราใจเกินในตาเราไม่มาเนี่ย
อู้นุ่มปลาฉลาม
อยู่ใต้ตรงทะเล
อู้
โอ้ฉลามฉลาม
เรารู้จักไหมตัวอะไรนี่ตัวอะไร ตัวอะไรนั่น ฉลามฉลามเป็นตัวอะไรด้วย
นี่ตอนเราไปดำน้ำมาเอง
แล้ว แต่เล่นะคนโตโตเล่อะไรที่มันนี่
ไม่ได้ไหม
นี่
ต้องวนต้องวนไปน้ำ มาน้ำไม่นานนะมาน้ำ นี่เลยกันจะชัดเลย นี่มาน้ำมาน้ำนี่อะไรรู้จักไหม นี่ เดียวกันจะชัดเลยนี่มาน้ำ เราก่อนแจ้งตายปลาอะไรมันหมด
สวยมาก
ของจริง ทุกอย่างคือของจริงนี่ นี่ปลาการ์ตูนนะปลาในนีโม่ไว้ปลาในการ์ตูนนีโม่
เฮ้ย
โอ้ยนี่อะไรตัวอะไรนี่
ปลาไหลเหรอนั่น
อ๋อตัวเล็กนี่
ถ้ามือปลาไหล
นี่ตัวอะไรอ๋อนี่กุ้งอะไรนี่
น่าจะเป็นปลาไหล
ตัวอะไรอ่ะ กุ้งเหรอ เอาไม่ยามาเลยกุ้งอะไรนี่ไม่ยา กุ้งอะไรวะ นี่ปลานีโม่เจอเลยปลานีโม่ ปลานีโม่ปลานีโม่
ให้อาหารปลากระเบนได้นะคะ
ห้ามใจเพชรก็ไม่ใจเพชรแต่มันเหมือนนะมันแกทัดตกใจ นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นี่ตัวอะไรนี่กุ้งตัวตลก อ๋อมันเรียกกุ้งตัวตลกอะไรเรียบร้อยอาหาร เขาขึ้นไปอาหารนะ อ๋อโยนให้เลยใช่ไหม อ๋อนึกว่าอาหารปลาอยู่ โอ้นกกระเบนนกกระเบน โอ้ย โอ้ยตายตรงทะเลนี่มันสวยงามจริง ตายตรงทะเลนี่สวยงามมากนะ นกปลากระเบนปลากระเบนนู่นนู่นนู่นกระเบนนู่นนู่นบินเลยเลย
โอ้ย
นู่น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 ปลากระเบนนู่นนู่นนู่นบินเลยนู่นนู่นนู่นมาเลยมาเลยมาเลย
นั่นไงกำลังขึ้นมา
นู่นนู่นมาเลยมาเลยนู่นปลากระเบนนู่น
มาแล้ว
สวยงามจริงตายตรงนั้นเลย
ตัวใหญ่มากเลยใช่ โอ้มันกินแต่เราไปเลยเหรอ
โอ้ย
ไปประมาณที่บ้านอ่ะ เราอยู่ได้ทั้งวันเลย
เลยเลยเลยเอาไม่ใจเป้งครับพัด ก็เลี้ยงอยู่ โอ้ยปลาปลาไอตัวนี้ปลากันไหมวันนี้ปลากันใช่ไหมตัวนี้ ตัวนี้กล้องตีกล้องปอมา
ยังไงพี่จับไหม
โอ้ยนี่สักเรือไททานิกไหมนี่ โอ้ยนี่สักเรือไททานิก ใช่ไหม เด็บ เฮ้ยกันยาเลย ปังปังปัง ปังปังปัง
แม่มาเข้าห้องน้ำก่อนตรงนี้ก็มีของขายด้วย
ตายยาวเลยตายกันยาวเลย โอ้ยนูนูตูจะตูเลย แล้วตามไปห้องน้ำก่อน ตรงนางเงือกกัน นี่แต่เดี๋ยวรอนางเงือกก่อนนะ
ว่ากันไม่เลยเพราะว่า
เอาเร็วไม่อยากปะเป็นน้องเป็นโซ่ รอจมนางเงือก
อ๋อ